สำหรับส่วนตัวผมเนี่ย จะจับตัวได้หรือไม่ได้ผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ แต่เรื่อง
อาจารย์ก็ไม่ติดใจเหรอ
ผมไม่ติดใจ แต่ผมติดใจอยู่ว่า แล้วจะทำยังไงกับลัทธิธรรมกายต่อไปในอนาคตเช่น สมบัติของวัดจริงๆแล้วมันเป็นสมบัติของวัดทั้งหมด แต่ว่าผ่องถ่ายเป็นสมบัติมูลนิธิสมบัติของบุคคล คนเขามาบริจาคเนี่ยเขามาบริจาคให้กับพระในพระพุทธศาสนา
ไม่ได้อาจารย์ผมต้องแย้งก่อนว่าคำว่าลัทธิในความหมายของอาจารย์คืออะไรนะในความรู้สึกของผมเป็นอย่างนี้นะครับข้อที่หนึ่ง เรื่องทรัพย์สินเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่อง ความเชื่อความศรัทธา เอาตามความเป็นจริงว่าทรัพย์สินเนี่ยเป็นของใคร มีการกระทำผิดกฎหมายหรือไม่ นะครับอันนี้ยังไงก็ต้องสะสางให้มันถูกต้องตามกฎหมาย นะครับและผมก็ไม่คิดว่าขณะนี้มีใครที่จะบอกว่า จะไม่ทำนะ ก็ต้องทำอันนั้นคือทรัพย์สินอ่ะส่วนหนึ่ง แต่ถามว่า
เห็นด้วยไหมครับทรัพย์สินเนี่ย
ต้องจัดการตามกฎหมายนะครับต้องจัดการตามกฎหมาย
จะต้อง เป็นของพระพุทธศาสนาหรือเปล่า
ใช่ครับคือทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตาม อะไรล่ะครับว่าบริจาคอย่างไรใครมีสิทธิ์ที่จะใช้เอาไปใช้เพื่ออะไรเนี่ยต้องอยู่ในกรอบตรงนี้ นะตามกฎหมายอะตามกฎหมายที่ว่า แต่ว่าทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยซึ่งทรัพย์สินมันก็ผมก็นึกไม่ออกนะว่ามันจำนวนเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
แน่นอนก็อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นในแง่ที่ว่าความจริงอย่าว่าแต่ธรรมกายเลยนะ วัดอื่นๆก็เถอะต้องยอมรับว่าหลายครั้งเนี่ยญาติโยมเนี่ยเวลาไปถวายเนี่ย ก็ไม่ ได้คิดว่าจะต้องถวายเป็นส่วนกลาง เพราะบางทีบอกว่าเช่อตัวบุคคล
ไว้ใจื ครับ
ศรัทธาตัวบุคคลมากกว่าอันนี้จะตีความกันอย่างไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจในทางกฎหมาย
แต่ถ้าศรัทธาตัวบุคคลที่ขณะที่เป็นพระ ถ้าไม่บวชพระเขาก็ไม่ศรัทธาใช่ไหมก็แล้วแต่จะตีความใช่ไหมครับ
ก็ถูกแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าอาจารย์ก็ต้องเคยได้ยินว่าประเภทที่ว่าไปถวายแล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยที่ถวายเนี่ยคือให้หลวงพ่อนะให้หลวงพี่นะเพราะว่าไม่ได้ให้วัดในส่วนกลางบางทีกลายเป็นว่าไว้ใจ บุคคลมากกว่ากรรมการวัด
ถ้าเช่นนั้นเนี่ย เราปฏิรูปขอใช้คำอีกทีหนึ่ง
ถ้าอย่างนี้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วล่ะที่จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราควรจะทำกติกาตรงนี้ให้ชัดเจนไหม
ไม่ใช่แต่เฉพาะธรรมกายแต่ทุกกติกาทั้งหมดเลย
ถูกต้องต้องเป็น กรณีทั่วไปอันนั้นก็ต้องไปว่ากัน
ครับ
ซึ่งก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราตีความได้ยังไง ว่าตรงไหนถือว่าเป็นการให้บุคคล โดยเสน่หาอันไหนเป็นการถวายด้วยศรัทธาก็ไม่ง่ายแต่ว่าผมเห็นด้วยกับอาจารย์ว่าเรื่องทรัพย์สินเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะมาบอกว่า แล้วกันไปหรืออะไรยังไงก็ได้นะครับมันก็ต้องไปสะสางให้ได้ว่าเป็นอย่างไร
เอาเรื่องที่สอง
แต่นี้เรื่องที่สองที่อาจารย์บอกลัทธิเนี่ยหมายถึงว่า ถ้ายังมีการ
คำสอนหรือ
คำสอนที่ผิดอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องในทางที่เราอยากจะเห็นการจัดการใน วงการของสงฆ์ มากกว่าของบ้านเมืองถูกไหมครับ
ถูกครับ
เพราะว่าคงไม่ใช่หน้าที่ของบ้านเมืองที่จะไปบอกว่าเอ๊ะคุณสอนอันนั้นผิดอันนี้ถูก ต้องเป็นเรื่องที่องค์กรของสงฆ์ การปกครองของคณะสงฆ์ด้วยกันเนี่ยต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
และก็ไม่ควรทำแต่เฉพาะธรรมกายด้วยใช่ไหมครับ
ก็ต้องทำทั้งหมด
เพราะว่าทั้งหมดนั้นก็ตีความเอาเองสอนเอาเอง
แล้วก็ที่สำคัญก็คือตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับว่าการ ค้นการจับการบุกเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จถูกไหมฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็ต้องทำซึ่ง เราก็หวังว่า องค์กรสงฆ์ คณะสงฆ์จะได้มีการดำเนินการเรื่องนี้แต่แม้แต่จะกระทำอย่างนี้ ผมก็ยังคิดว่าประเด็นที่อาจารย์เรียกว่าลัทธิเนี่ย คงเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยนะ
อืมอืม
ในการที่จะสลาย ความเชื่อความศรัทธา อย่าว่าแต่เรื่องแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่ออยู่แล้วนะครับศาสนาเนี่ยเรื่องความเชื่อความศรัทธาเนี่ยผูกพันอยู่กับศาสนาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย ทุกศาสนานะฮะ ขนาดการเมืองนะอาจารย์
อืม
เวลาคนศรัทธากันเนี่ยนะ ต่อให้เอาข้อเท็จจริงมาเอากันให้เห็นเนี่ยนะ มันไม่สามารถไปสลาย ความคิดกันง่ายๆนะอาจารย์ไม่ต้องดูอะไรนะ เอาดูอเมริกาตอนนี้
อืม
นะครับนี่ขนาดสังคมที่เราบอกเจริญที่สุดสังคมหนึ่งนะในแง่ของวัตถุในแง่ของความพร้อมการศึกษาอะไรต่างๆวิทยาการเทคโนโลยี เอาแค่ผู้นำการเมืองประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยนะ
อืม อืม
ซึ่งก็ไม่ได้สั่งสมสะสมความศรัทธาอะไรเลยนะครับอย่างมากก็ ปีกว่าๆเท่านั้นเองอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ ทุกวันนี้เนี่ยเวลาประธานาธิบดีทรัมป์ พูดเท็จ สื่อเอาข้อเท็จจริงมากางให้ดูว่าพูดเท็จจับกันต่อหน้าเนี่ย
อืม
นะ โพลล่าสุดผมเห็นยังมีการทำโพลมายังมีคนที่เชื่อ ประธานาธิบดีมากกว่าเชื่อสื่อ
อืม ถูกกลั่นแกล้งมั่ง ถูกบิดเบือน
ถูกกลั่นแกล้ง กำลังไปขัดขวางบ้างอะไรบ้าง นะครับของอย่างนี้ยากจริงๆมันจึงเป็นสิ่งที่ทั้งหมดเนี่ยที่เราคุยกันมาเนี่ยย้อนกลับไปที่บทเรียนที่ผมพูดไงว่า บางเรื่องเนี่ย พอเราไม่จัดการ ตั้งแต่ต้น
มันขยายผลลุกลาม
มันฝังรากมันมีเครือข่าย มันกลายเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธา แล้วสุดท้ายเนี่ย มันจัดการยังไงก็จัดการยาก
และถ้าความเชื่อและศรัทธาในศาสนาหรือลัทธิ ไปบวกกับทางการเมืองด้วยเพราะคุณอภิสิทธิ์บอกว่าการเมืองก็เป็นเหมือนกัน
ครับ
ถ้าสองเรื่องนี้จอยกันจับมือกัน
ก็ยิ่งยากเข้าไปอีก
มันจะยิ่งหนักหนา
<laughs> เพราะว่ามีการเกื้อซึ่งกันและกันในการที่จะ เคลื่อนไหวหรืออะไรก็ตาม นะครับและตรงนี้จึงเป็นปัญหาไงครับว่า หลายครั้งเนี่ยตอนมันเริ่มต้น ตอนมันเริ่มต้นเนี่ยหรือมันดูเหมือนจะมีอะไรขัดนิดๆหน่อยๆนี่ เราไม่ค่อยเข้มแข็ง เรามักจะกลายไปว่าเอ้ยก็ยังไม่เห็นมีอะไรนี่ทำไมไม่ลองให้เขาทำอย่างนี้ทำไมไม่ปล่อยให้เขาทำอย่างนั้นไปก่อน เรายังมีทัศนคติอย่างนี้ค่อนข้างมาก นะครับเพราะว่า ผมก็พูดว่าในทางการเมืองอย่างน้อยนะ ช่วงที่เราเป็นฝ่ายค้านหลายครั้งเนี่ยเราเจอกับกระแสอย่างนี้ตลอดเวลา เราชี้ว่าถ้าปล่อยเริ่มอย่างนี้นะ มันจะเป็นปัญหา อาจารย์ดูทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งเรื่องพลังงานนะอ้าว ไม่รู้เดี๋ยวจะวกไปเรื่องพลังงานอยู่แล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวจะต้องพูดเรื่องพลังงาน
เรื่องพลังงานเนี่ยนะฮะอย่างเรื่องปตท.เนี่ย รัฐบาลนายกชวน สมัยที่2เนี่ยผมเป็นรัฐมนตรีซึ่งถูกมอบหมายให้ทำเรื่องนี้ด้วยเนี่ยยืนยันเลยว่าถ้าจะมีการทำให้ปตท.เป็นรูปบริษัทเอาเข้าตลาดเนี่ย ต้องแยกท่อก๊าซออกมาก่อนแล้วค่อยทำ พอเปลี่ยนรัฐบาลสุดท้ายก็มาบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะ ให้แปรรูปไปก่อนเดี๋ยวอีกปีนึงค่อยแยก
แล้วค่อยทำทีหลัง
แล้วค่อยทำทีหลัง นะพอใครจะไปขวางก็บอกเดี๋ยวเนี่ยกระทบกับแผนอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้าย ก็ บานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ทวงคืนท่อก๊าซทะเลาะกันไปกันมาไม่จบไม่สิ้น
เดี๋ยวผมจะ ช่วงหลังจะต้องพูดเรื่องพลังงานโดยเฉพาะ
แต่ว่าเนี่ยทั้งหมดนี่ก็กำลังจะบอกว่าหลายเรื่องเนี่ยถ้าเราไม่พยายามทำให้สังคมยึดมั่นในหลักการบางอย่าง แล้วอย่ามองว่าพอมันมีอะไรที่ใครมาออกนอกนิดออกนอกลู่นอกทางแล้วไปบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรล่ะ นะฮะก็เหมือนผลประโยชน์ทับซ้อนเหมือนกันเฮ้ยจะเป็นไรไปแล้วเขา ประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจมาเขามาเป็นนักการเมืองแล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขาจะต้องโกงหรือไม่โกงแล้วเราก็ปล่อย
ในกรณีของพระพุทธศาสนา มหาเถรสมาคม ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นองค์กรที่อยู่ทั้งฝ่ายบริหาร ออกกำหนดกฎเกณฑ์เองเป็นนิติบัญญัติ
ครับ
และก็เป็นตุลาการ
เป็นตัดสิน เป็นผู้ตัดสิน
หรือผู้วินัยธรก็คือตุลาการ ตกลงทั้งหมดนี้ติดอยู่กับองค์คณะคณะเดียว
ต้อง คือเราก็อยากเห็นองค์กรนี้ทำหน้าที่นะครับ เพื่อที่จะสะสางตรงนี้ แล้วก็มันเป็นเรื่องสำคัญ
ต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างด้วยไหมครับ
คือ ขณะนี้เราก็รู้สึกว่าเราติดหล่มมา ยาวนานพอสมควร ถึงที่สุดเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่าก็คงเป็นเรื่องไม่ คงเป็นเรื่องยากแล้วล่ะที่จะไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง แต่ ใจผมเนี่ยก็คือว่า ผมอยากให้มีการดำเนินการให้สำเร็จเพราะว่า เวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเนี่ยก็คือเวลาที่เหมือนกับเราจะต้องเอาบ้านเมือง เข้าไปจัดระบบ ภายในการปกครองทางศาสนา
ครับ
ซึ่ง ผมไม่ก็อยากให้ทำ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเรา ไม่ระมัดระวังเนี่ยปล่อยให้การเมืองเข้าไปมีบทบาทหรืออำนาจหรือบ้านเมืองเข้าไปมีบทบาทมากเกินไปเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับใจเราก็คืออยากให้ทางองค์กรทางศาสนา เป็นกรณีของพุทธศาสนาเนี่ยก็คือคณะสงฆ์ก็ต้องปกครองกันเองให้ได้ครับ
ถ้าใช้พระวินัยของ สัมมาสัมพุทธเจ้า พระ อุบาสกอุบาสิกาพระภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาจัดการทรัพย์สิน รายได้ของวัด พระเป็นจิตวิญญาณเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรียนรู้และก็ฝึกปฏิบัติ แต่ไม่ยุ่งเลยเรื่องเงินทองไม่
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สินให้อุบาสกอุบาสิกาเพราะว่า พุทธบริษัทสี่เนี่ยพระพุทธเจ้าฝากไว้ไม่ใช่ฝากไว้กับพระเท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นสมภาร ทำหมดทุกอย่างเป็นเจ้าของเป็นคนตัดสินทั้งหมดกฎหมายไปให้สมภารเท่านั้นเป็นคนตัดสิน อันนี้อาจจะต้องมีการปรับไหมครับ
กฎหมายไหมครับหรือว่ามันก็มีกรรมการมีอะไรไม่ใช่เหรอครับ
มีกรรมการแต่ต้องอยู่ที่ตัวเจ้าอาวาส
แต่ปัญหาอย่างที่ผมบอกไงอาจารย์ ถ้าญาติโยมเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า ไม่อยากให้กรรมการเป็นคนทำอยากให้
ตัว
สงฆ์ หลวงพ่อ
อันนั้นก็มีปัญหา
นี่แหละคือปัญหามันกลับมาตรงนี้ครับว่าพอมันเป็นเรื่องของความศรัทธาที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นความไว้วางใจเนี่ยมันก็เลยทำให้ตรงนี้ เป็นเรื่องยาก
แล้วเงินมันก็เป็น
นะเอาบอกผมก็ถามอาจารย์อาจารย์ก็คงเข้าวัดมีพระผู้ใหญ่ที่อาจารย์เคารพนับถือเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็เวลาที่อยากจะให้วัดมีการพัฒนาอะไรก็ตามเนี่ยถามว่าอาจารย์จะคุยกับกรรมการหรืออาจารย์ก็มักจะคุยกับพระ
ผมคุยกับใบเสร็จ คุยกับหลักฐาน
ไม่ผมหมายว่าสมมุติว่าอาจารย์ศรัทธา พระผู้ใหญ่หรือวัดเนี้ย เวลาที่ วัดหรืออะไรจะมีโครงการเนี่ยผมถามว่าอาจารย์จะคุยกับพระที่อาจารย์ศรัทธาหรืออาจารย์จะไปคุยกับกรรมการ
ก็แน่นอนก็
ก็ต้องคุยกับพระ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันยังเป็นจุดที่ทำให้มันยากในทางปฏิบัตินะผมไม่เถียงในหลักการหรอกที่อาจารย์พูดเนี่ยถูกต้องทุกอย่างแต่พอในทางปฏิบัติเนี่ยไอ้ความผูกพัน
ครับ
มันอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะแก้ยังไงเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่ถ้ายึดตามพระพุทธเจ้าเสียเนี่ยหมดปัญหาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
คือหรือเป็นเรื่องของอุบาสกอุบาสิกาก็จัดการไปในเรื่องทรัพย์สินโครงการแต่ได้เรื่อง
ความจริงเนี่ยในความคิดผมเนี่ย ถ้ายึดตามหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยไอการให้ความสำคัญกับการพัฒนาทางวัตถุ โครงการใหญ่ๆอะไรต่างๆเนี่ยความจริงมันก็ไม่ควรจะเป็นเรื่อง ที่เป็นสาระสำคัญอยู่แล้ว นะครับแต่ด้วยเหตุผลหลายอย่างเนี่ยเราก็ ยังยึดติดกันอยู่ตรงนี้นี่ครับผมก็เห็นยึดติดกันอยู่ตรงนี้
ผมจะขอพักครู่เดียวเดี๋ยวจะกลับมาต้องถาม เรื่อง โรงไฟฟ้าและพลังงานทั้งหลายที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงแล้วเห็นบอกว่า
เย็นลงแล้ว
เย็นลงแล้วมันจะเย็นชั่วคราวหรือเปล่าเป็นเพราะอะไรกันแน่
ครับ
อะไรอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้านะครับสักครู่ครับ
ครับ